จากคดีใหญ่ที่สังคมจับตาเดี๋ยวมาดูเรื่องของสถานการณ์ฝนกันหน่อยนะคะ หลายคนก็เป็นกังวลค่ะ สถานการณ์ฝนในช่วงสัปดาห์ที่สามของเดือนนี้ ทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็คาดการณ์ว่าจะมีปริมาณฝนตกน้อยกว่าค่าปกติประมาณร้อยละห้านะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นไปก็มีโอกาสค่อนข้างสูงทีเดียวค่ะ ที่จะเกิดพายุหมุนเขตร้อนขึ้น ซึ่งรัฐบาลก็เน้นย้ำหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าจะต้องเตรียมแผนบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูฝน ควบคู่ไปกับการรับมือกับปรากฏการณ์เอลนิโญ ขณะที่เรื่องของการจัดสรรน้ำในฤดูแล้งปีนี้ รัฐบาลให้ความมั่นใจว่าจะยังคงเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้นะคะ โดยช่วงฤดูแล้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก นี้ค่ะ ทางกรมชลประทานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้วางแผนจัดสรรน้ำฤดูแล้งตั้งแต่ช่วงวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอาไว้ทั้งสิ้น สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร เฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยาจัดสรรน้ำเอาไว้ประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านลูกบาศก์เมตร เพื่อที่จะใช้สนับสนุนการใช้น้ำอุปโภคบริโภค รักษาระบบนิเวศ การเกษตรและอุตสาหกรรม รวมไปถึงการควบคุมค่าค่าความเค็ม และคุณภาพน้ำในแม่น้ำสายหลักต่างๆ ภายใต้มาตรการฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก ของทางกองอำนวยการน้ำแห่งชาติหรือกอนช สำหรับด้านการเพาะปลูกพืชฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าทับหกหก นะคะ มีการเพาะปลูกรวมทั้งสิ้นประมาณ สิบ ล้านไร่ค่ะ เฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยารวมทั้งสิ้นประมาณ หกจุดสามห้า ล้านไร่ ซึ่งก็เป็นไปตามแผนเพาะปลูกที่วางเอาไว้เช่นเดียวกัน
ทางด้านของนายอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้บอกว่าจากการบริหารจัดการน้ำในฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า สิ้นสุดลงแล้วเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจัดสรรน้ำทั้งประเทศไว้รวมทุกกิจกรรมเนี่ย สองหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบ ล้านลูกบาศก์เมตรสำรองน้ำต้นฤดูฝน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านลูกบาศก์เมตร ด้านการเพาะปลูกฤดูแล้งทั้งประเทศมีการเพาะปลูกรวมกันกว่า แปดจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านไร่นะครับโดยทางกรมชลประทานก็สามารถบริหารจัดการน้ำในช่วงฤดูแล้งตามปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ได้อย่างเต็มศักยภาพในเขตพื้นที่มีน้ำใช้เพียงพอและก็ไม่เกิดปัญหาขาดแคลนน้ำอีกทั้งยังทำให้ปริมาณน้ำสำรองไว้ใช้ในช่วงต้นฤดูฝนมีมากกว่าแผนที่วางไว้ด้วยนะครับ
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศในช่วงฤดูฝนปีนี้นะคะ พบว่าในช่วงสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤษภาคม ประเทศไทยเราจะเข้าสู่ฤดูฝน ซึ่งคาดว่าจะมีปริมาณฝนตกน้อยกว่าค่าปกติประมาณร้อยละห้า และมีโอกาสสูงที่พายุหมุนเขตร้อนจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศไทย บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็พื้นที่ภาคเหนือ ในช่วงเดือนสิงหาคมหรือกันยายนค่ะซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้กำหนดแนวทางรับมือฤดูฝนปีนี้ ควบคู่ไปกับการรับมือกับปรากฏการณ์เอลนิโญ ซึ่งเป็นความผันแปรของสภาพอากาศในมหาสมุทร ตลอดจนเน้นเรื่องของการกักเก็บน้ำให้ได้มากที่สุด เพื่อป้องกันปัญหาการขาดแคลนน้ำในอนาคตด้วยค่ะ